<laughs> ตอนนี้อยู่โกดังแล้วนะครับ แม้นจะเจ็บตรอม <laughs> ก็ต้องฝืนยอมก้าวเดินต่อไปไปดีกว่า ไปฟังเพลงนี้ไปฟังดูฟังมันเป็นชีวิตพี่ฟินแลนด์อะไรเพลงนี้ ศาลาริมทางห้างๆเก่าๆ กินน้ำก่อน
ที่นั่งใส่ นั่งหนาหรือนั่ง
นั่งใส่
บ่อยนั่งเวทีหรืออันนี้
ขอโทษมาอย่างครับผม ผมไม่อยาก
บ่ใจพักโมงไหนกันเด้อ
ผมทราบแบบไว้
ร้านอะไรร้านน้ำบ่นี่
แม่นครับ
อันบ้าหน้าไปเปิดท้ายเอาเค้กแน่ขอซื้อเค้กมาฝาก เล็กหน่อยเฮ้า แม้นจะเจ็บตรอม ก็ต้องฝืนยอมก้าวเดินต่อไป เหนื่อยแทบจะขาดใจ วู
ว้าเค้กอัน้นี้จุกอันนี้
ฮะ
เค้กอันนี้ จุก ข้าวโพด
รถรถเจ้ารถเจ้านี่ก็ได้มากเหล่าเลย
มีแต่ มีแต่เหล่าเต็ม ซ้อมกลุ่มปิดนะครับ
เบ็ดเบ็ด บางสังเย็น
เอาไปฝากอันผู้ใดไปฝาก เอาไป ตั้งไว้ส่วนกลางบ่ไปกิน
เอาให้เขากินได้เลย
ถ้ากินก็บ้างกินบ้าง
เค้กเค้กยังเค้กยัง
มีละมีหลอดช่องมีอะไรยังไงเยอะแยะอยู่ ซ้อมกลุ่มปิดนะครับ อุ้ยมี food support ด้วย มี food support ด้วยจากบ้านใครนี่ บ้านแม่อเมริกาบอก สวัสดีครับ กำลังซ้อมอยู่นะครับ กำลังซ้อมกลุ่มปิดอยู่นะครับสวัสดีครับ กำลังซ้อมกลุ่มปิดอยู่นะครับ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างแม่วันนี้ ซ้อมกลุ่มปิดอยู่นะครับ
มันดีว่าสีฟ้าออกไปเบิ่งหมอลำก่อนนะมันสีบอลทันเขา
<laughs> เลิศ เออ
ตีปากอีกเนี่ย
พัดลมไปพร้อมแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขากระแจกกันแต่ว่าปากแน่นอนแต่เพ
ฝากซื้อบัตรหน่อยนะครับจิ้มลิงก์เลยนะครับจิ้มลิงก์เลยนะครับ
มาบอกลูกแต่ที่เจ้าให้ แต่ละผู้แต่ละคนก็คือพอจะคน ไม่ต้องคนคือแม่
เพลงนี้เพลงนี้ใครร้อง ใครร้องเพลงนี้ ใครร้อง อี พี นี้คือเป็น อี พี แบบว่า เพชรนวลตุ่นนะครับเป็นชิคชิค เป็น feel feel แบบว่า ทีมงานทำกันเองเลยผมก็แค่มาสังเกตการณ์สวัสดีครับผู้ใดนี่
ขอบคุณร้านซับครับ
<laughs> I I cannot speak Thai. Yeah. คิดดีก่อน ครับ โอเลี้ยง หมดไหมมีโอเลี้ยงไหมโอเลี้ยงวัน หนึ่ง น้อยมากๆเลย
ทำไมพูดไทย
วันไหว้เวทีวันวันไหว้บนเวทีนะ
โอเคครับ ถึงสองล้านยัง
ยัง สองสองล้านได้เลยนะ
ไม่เลย
เป็นกำลังใจให้นะ
แล้วฝากฝากฝากคนติดตามด้วยนะครับสอง
เอาว่าไง
ถ้าอ่าเพจถึงสองล้านซับบอสจะซื้อไวเลสให้ครับ
ให้นักดนตรี
ให้นักดนตรีครับ
เย้สองล้านซับนะ เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวก่อน ไม่เอาแค่บอลมองนางมองเศร้าเฮ้า แล้วม้วนผ่าดำเฮ้าเองไหน
อันนี้มันเหลือ น่าจะเอา
ติดระบอก
คือแล้ว แม่ติดชื่อไว้ตรงโต๊ะแล้ว
แตะใช่ไหม
แปะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไป
เออ เอาเสื้อน้องเขาเป็น ดับรถก็ลืมดับรถ โทรศัพท์บอยขึ้นอยู่ไหนวะ นี่ไม่มีนี่ อันนี้กระเป๋าแน่เลย วันนี้ทีมงานก็มาซ้อมกันนะครับ ซ้อมกลุ่มปิด ที่โดมของเราเรามีโดมเป็นของส่วนตัวเพราะว่า เราเช่านะครับ เอาไปเลยแม่ขอซื้อบ้านอยู่ละ เจ้าอยากไปแอนบอก อันนั้นส่งไปฝากเขาเนี่ย ไก่เมื่อนั้นน่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับอาหารจากแฟนคลับแฟนเพลงอันนี้จาก อันนี้จากอะไรนะไก่ย่างบอกไก่ไก่หมุนละมุนลิ้นบอก ไก่หมุนบอก ไก่หมุนจากพี่พี่พี่ป่านนะครับ ก็บอกว่าอยู่ไหน
มีเป้าไปเขาไปตั้งรุ่นบอก
เอาไว้วันหลังไม่ปลอดภัย ขอบคุณมากครับน้องน้ำอูนนะ บ้านทางน้ำอุ่นนะครับ อันนี้บ้านทางอะไรนี่
ค่ะ
บ้านทางบอสก็นี่ บาส จะกินไรเด้อ
เฮ้ยหนูได้อยู่ หนูได้อยู่หนูได้อยู่
ไม่บอสไปพีดาคาเฟ่มาก็เลยซื้อมาฝากสาวๆ
เรื่องกินให้มันเต็ม
จะได้ซ้อมเต้นแรงๆเห็นว่าตื่นตื่นแต่เช้าใช่เหรอเมื่อเช้า
แมนค่ะตื่น
เก่งมาก ใช่ละโอเลี้ยงไม่ใช่เหรอเบน ยัง อ๋อ นี่เหรอ คุณเป็นแซบอะไรอ่ะ อะไรนี่
แจ๋วนึ่งปลา
อืม วีนึงอุ้ยไข่ปลาคาเวีย ไข่ปลาคาเวียคุณ อันนี้บอก ผู้เดียวบ่นี่
ไม่ก็หนึ่งตัว
อ๋อเอ้ย
ทานเลยไหมหนึ่งตัว
โอเค แม่ตอนนั้นยังมาเหรอ
แต่ย้ำเหมือนแรกคุณแล้วคุณสิมา
ส่งไปแล้วแนวแม่ไม่อยากกินเด้อ รายงานแน่ เอา
ไอแม่ไม่อยากเลี้ยวแต่ลูก
เอาเบนโอเลี้ยงไปใส่เบน โอเลี้ยงฉันอยู่ไหน สวัสดีครับ คนนี้ออกรายการไหมนี่พวกนี้
ไปออกอยู่ครับพี่น้องพ่อกันนะครับ
คนเนี้ยของจริง คนเนี้ยของจริงเลยไม่จะมีไม่ว่าจะมีดราม่าไม่ดราม่าอะไรก็ช่าง แม่แกไม่สนโลกแม่แกติดตามที่ผลงาน คือจะดราม่าพันแปดแกก็แม่ฮาอเมริกาก็จัดเต็มทุกตลอดผู้ support
อร่อยมากครับเมื่อกี้รอบสองแล้ว
ไหนเป็นอะไรคนนี้เป็นอะไรน้อยใจเรื่องอะไรเนี่ยคุยกันสิ
ไม่ใจเรื่องมีคนป้อนกุ้ง้
โอ
อ่า
ทักมาหาบอลตีซีตีหา
โอ้ย
แอบบอกก่อนนะบอกดู เขาไปยังไงก่อนเขาก็วางแผนว่าไงอยู่
บอ
มันก็จะมีจังหวะเป็นอะไร
เอ้
บักหลาคำแพง
ยไอ้ แมนครับว่าเป็นยังดอก
แต่สิเขียดไว้หลาย
ก็น้อยใจ
บักหลาของพ่อ
ย่าพ่อป่อนยังกับพ่อกินตะเคียเอากินบ่
มึงอย่าปวดปวดกล้องเขาก็จะด่ากูอีก ป้อนแน่ป้อนอายแน่ลา
น่ารักแห้งนะครับ
เขาเครียดในฉันแหม่ป้อนฉันแน่
เอา
อุ๊ยดูดสปากเราจะไม่ดูดอย่าง
กะงอนเนาะ
เอาอือมาให้ดูดซะเอา
ลอยไปเที่ยวกับพ่อบอกเข้า
เที่ยวใส่เที่ยวเพี้ยเดี๋ยว
นี่นะครับขอบคุณแม่ฮักอเมริกาด้วยนะครับวันนี้นะครับอร่อยมากนะครับ
เขาเขียนไป
เราเขียนแล้วบ่ได้
ตีสี่ตีหาบอนอน
นอนนอนบ่หลับ
เลี้ยงข้าวมาหาบอดบิ๊กประมาณแปดบรรทัดนี้มันเขาบอกกันมึงสีล่าออกบอนอนแค่ใจ
บอบอออกไปใส่ดอก
กูกำลังเสียเฮ็ดใบละออกให้พอดี
บอบอกไปใส่เป็นก็บอกแล้วว่าเป็นร้องเพลงบ่ได้ก็สิเป็นเบื้องหลังนะครับก็สิอยู่น้ำอยู่นี่ล่ะแม่นบ่ให้ร้องเพลงแม่นบ่ให้เล่นตลกก็
เออ นี่ละ
เนี่ยครับ แม่นบ่ให้ร้องเพลงแม่นบ่ให้เล่นตลกก็สิเป็นเบื้องหลังก็สิไปน้ำก็สิไปหาเสียบผลไปหา
ไม่ดับ
ไปทำงานด้วยเก่านั่นล่ะ
สวัสดีครับผม อุ้มหน่อยค่ะโอ้ย
มัดหมี่น้อย
ในสวัสดี เอฟซีจ้าก่อนนี่จ้า เอฟ ซี ก่อนจ้าสวย จ้าสวยวันนี้หนูกินข้าวหรือยังคะ แม่ไปไหน แม่จะไปใส่แม่เจ้าน่ะ
ผมเงา
แม่จะไปใส่แม่เจ้าน่ะฮะสอบเราข้ามเตี๋ย วันนี้หนูจะเล่นหนูจะขึ้นไปดีไหมคะ
จอมละคร
ขึ้นไปเอาตังค์ไหม เรื่องเหลือไหมเรื่องเหลือแม่หนูเป็นอะไรเป็นหมออะไร แม่เป็นหมออะไรแม่หนูแม่เป็นหมออะไรหมอลำหมอลำ หมอลำ
มื่อนี้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษไหมได้บ่เนี่ย
เมื่อนี้ภายในไหวฟังดู
มื่อนี้มี
บอลนวดกับบ้านหลายนี้เขา
บอดโนดกับมาโทรมาคุยเรียบร้อยแล้วว่าสรุปสู้จีกูขึ้นย่ำไหนก็เลยว่ามาเลยจัดสกีไปเรียบร้อยแล้วบอดโนดกับมาแม่อัศราตุ๊บตามไก่ทองนะครับแล้วก็พี่วัดศิวดลคุณนัทสุรศักดิ์แล้วก็น้องมานาเพชรบ้านแพง
คือลม มันนี่คือลมเนี่ย
อะไรครับ
เต้นเท่าจะว่าปิวดิ
อันนี้ลงแปดเที่ยวแล้วโมขึ้นแปดรอบแล้ว
เอาเอาไอ้กินนั่นล่ะ
คุณนัทสุรศักดิ์ก็มานะครับพี่วัดศิวดล
ชุดไหนชุดไหน
ลายแห้งนะครับเมื่อนี้มิตร ห้าห้าทั้งนั้นเลย วันนี้เราบอกคอนเซ็ปต์
ได้อยู่
วันนี้เรามีคอนเซ็ปต์ก็คือ วันนี้เรามีคอนเซ็ปต์ก็คือ คอนเสิร์ตชายแต่งหญิง ผู้ชายแต่งหญิงเมื่อทุกคนผู้หญิงแต่งผู้ชายเมื่อทุกคนเมื่อนี้ห้าแน่นอนพี่น้อง ลำเรื่องสังทองรจนานะครับลำเรื่องสังคุณครูชินจังน่ารักขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ไปเป็นคอนวอยครูเป็นเบิร์ดเหรอ <laughs> เป็นเบิร์ดนะครับเราจะ เฮ็ดยังบ่ได้ก็จะได้เป็นตอนเนาะ แล้วมาได้มาปานนี้ละแม่ ทีนี้ไปใส่เนาะ มีกระดาษทิชชู่ป่ะครับพี่ ขอนะครับ ม่อนแบบหลายๆน้ำกันไปนี่แหละครับผู้ขอบคุณคุณพี่ กิติยามากนะครับ เมื่อนี้พ่อใหญ่โนดกับมาด้วยพี่น้องบอสโนดกับมาด้วยเมื่อนี้บอสโนดกับมา
ไม่กำลัง
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจเมื่อนี้นะครับเน้นฮานะครับขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจผู้ชินจังน้ำนะครับ เมื่อนี้เขาเห็นแบบน่ารักน่ารักนะครับลำเรื่องสังทองรจนา ผู้ยิ่งแต่งไส้ผู้ไส้แต่งยิ่งห้าแน่นอนเมื่อนี้
น้องมัดมี ด้วยค่ะครู
มันหมีก็มาวันนี้มันหมีเห็นบ่ เพิ่นคิดฮอดลูกเพิ่นได้นี่
ถามที่ลา
เพิ่นคิดฮอดลูกสาวเพิ่นได้นี่
บอสบิ๊กบอสบิ๊ก ทำแม่ฝากประสาน
มักบอสกับซินจัง เวา
เบ้
หยอกกัน
เบ้าหยอกกัน
บอก
กะจะเป็นอ่านอยากอ่านซ่ามาเบ็นเอ้ย
แม่ดิวเลยแม่ตัด
นี่นะครับผู้ชินจัง
รูปร้อนนะเจ้าเนาะสมก็เป็นหมาดผู้บริหารเดี๋ยวก็จะตัดเดียทุนให้เจ้า
บอก
แมนเขามาความคิดเจ้าอยู่ผู้ชินจังเป็นผู้บริหารเนาะผู้แข่งมันหลายเนาะหมอลำวงการหมอลำเนาะเจ้านี่เรียกที่จะปิดวงมือเขาเปิดวง
แม่นครับ
เรียกที่เปิดวงมือเขาปิดวง
แม่นแล้วครับคณะไปเปิดมือก็จะเปิดมันกับบ่มีงานเขาเฮานะครับสำหรับหมอลำเพชรนนตุน
แมนเพราะวันนี้ผมมีงานเขา
สำหรับหมอลำเพชรนนตุนนะครับคุณคุณน่ารัก
เอาขึ้นหนักเลยมั้ย กลุ่มคนจะดอก
นี่นะครับ
กลุ่มคนตำรวจมักหนัก
เดี๋ยวสีเอากล่องหลังสีผ้ายางสำรวจงาน
หอมแก้วยังนี่หอมยังนี่
ว้า
ป๋าบัดเฮาเอื่นมาบอกเขามาหา
ไม่ใช่ยาไหม อันนี้ชื่ออะไร ชื่อบอสบิ๊ก
<laughs> ป้าอยู่เปลี่ยนให้มันมี
เป็นไปห้องกระดาษป่ะ
มึงแย่รถเนี่ย
ผมนึกว่าพี่เข้าใจรถ
บอก เอาที่ไปอยู่ดิ
ไม่ปิดแล้ว
ใครสิอยู่เนาะจอกกระได
มึงแย่อยู่ไหนอ่ะอยู่กระเป๋าอ่ะ
ตลกหน้าซื่อแต่ว่าตลกกว่าหมู
มา อยู่เรียงแล้ว อย่าเครียดหลาย
อันหลังข้างนี้มันเขายอมแต่งหน้าเขาบ่เลย
หน้าสดด้วยนี่ เครียดนะคอยหลายพี่น้อง
เครียดเรื่องหยังเงี้ยควันกุ้งวะ
เงียบไปเบ้า หลาย
อัน เมื่อแรกนี่สิมีสอดร่วมมันเนี่ยก่อนมีสอดประทาบ่นี่ระหว่างอันเพชรนนตุนกับหัวหน้าโตเกียวมิวสิกนี่
ไม่หัวหน้าพระมีงานสาวเลยมาแรง บ๊อบบี้ไปเด้